ดูเป็ด เดินกันเป็นแถว น่ารักค่ะ แม่อยู่หน้า พ่ออยู่หน้า แม่อยู่หลัง ครอบครัว ครอบครัวสุวรรณ สุวรรณ น่ารัก นี่เยอะแยะเลย เดี๋ยว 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 ไปข้างหน้า ไปข้างหน้า น่ารัก น่ารัก สวยไหม สิ เดินตามกันต้อยๆ ครอบครัว ครอบครัวสุวรรณ อันนี้จับฆ่าเขาไม่ได้เลยนะ เสียเงินนะเนี่ย เขาอนุรักษ์ ครอบครัวเนี้ย ลงน้ำแล้ว ลูกตัวใหญ่แล้วนะ ตอนนั้นที่ป้ามาถ่ายยังเล็กๆ อยู่เลย โอเค ลงน้ำ ลงน้ำ